ทุกคนเนี่ยหลังจากนี้เดี๋ยวทำคอนเทนต์ด้วย AI แน่นอนนะครับ ทุกธุรกิจใช้แน่นอน แต่จะทำยังไงให้เราแตกต่างล่ะ AI เนี่ยเก่งมากๆนะครับในการที่จะสร้างไอเดียเยอะๆขึ้นมา แล้วคนเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆ เราควรจะขยับมาดูในส่วนของการตัดสินใจ
AI Draft แต่ว่า Human Craft เวลาเขาถามว่าแบบใน ChatGPT เนี่ยถามว่า สิ่งแรกเลยที่ทอยว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเยอะมากก็คือเรื่องของต้นทุนนะผม ณ วันนี้เนี่ย AI หรือว่า robot สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม โดยที่ไม่บ่นเลย แล้วก็ต้นทุนของมันตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงมาเรื่อยๆ โมเดลเก่งขึ้น แต่ว่าต้นทุนในการ run โมเดลก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆทอยเชื่อว่าต่อไปใครก็สามารถสร้างธุรกิจได้จริงๆครับผม แค่มีบัตรเครดิตใบหนึ่งมีความรู้เรื่องเทคนิคมีความรู้เรื่อง business สามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้เลยนะครับ
ปีนี้เลยที่ควรรู้ครับคือเรื่องของ Automation ครับหรือเรื่องของ Agentic AI นะครับหลายคนเคยเริ่มใช้ ChatGPT ไปแล้วเคยเริ่มใช้ AI หลายตัวไปแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถเอามามาต่อเป็นระบบงานที่ทำแทนเราแบบอัตโนมัติไปเลยนะครับก็เป็นเทรนด์ที่ควรรู้จริงๆครับทุกธุรกิจควรจะเอาเรื่อง Automation เข้าไปปรับใช้ในกระบวนการทำงานเราครับ
เทรนด์ที่สองเพราะว่าเป็นเรื่องที่มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ามีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆครับผมก็คือวิธีการเขียน prompt ที่เราเรียกว่า prompt engineering ครับผมยิ่งเรารู้จักวิธีการเขียน prompt เยอะสั่งงาน AI ได้ดีขึ้นครับผม AI ก็สามารถที่จะทำงานให้เราได้ดีขึ้นครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผมเป็นเรื่องที่ภายใน ห้า ปีข้างหน้าน่าจะได้เห็นวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเรื่องของ embody AI physical AI ครับภาษาไทยง่ายๆก็คือ AI ที่สามารถออกมาจากโลกดิจิทัลออกมาอยู่ในโลกจริงทำงานกับพวกเราได้มากขึ้น เป็นเรื่องของ Physical Robot อะไรพวกนี้เป็นฮาร์ดแวร์ที่มีความฉลาดสามารถหยิบมาใช้งานสร้างสรรค์ของใหม่ๆ ให้เราได้ง่ายขึ้นนะผม ฉะนั้น AI เพราะว่าตอนนี้เป็นทางรอดแล้วนะผมเราไม่ต้องเลือกแล้ว เราลุยกับมันเลย all in นะผมแล้วก็ศึกษามันใช้มันอย่างจริงจังนะผมทอยเชื่อว่านี่คือสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสามารถทางการแข่งขันในอนาคตให้เราได้เลยฮะ
ใครที่ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไงนะครับผมจะแนะนำว่าให้ลองเริ่มกับตัวที่เรานึกออกครับ ตัวที่ใกล้ตัวที่สุดเรา start small ครับ อันไหนที่รู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเราเราไปเริ่มตรงนั้นครับ ลองเล่นจนกว่าจะคุ้นเคยแล้วเราก็ค่อยๆ ต่อยอดไปครับ มันจะพาเราไปสู่อะไรที่ไกลกว่าเดิมได้ครับ